สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อย สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีข่าวคราวของสิงห์บลูเชลซีแล้วก็มาริซิโอโปเชตติโนมาอัปเดตนะครับโอ้โหเหมือนว่าจะคุยกันลงตัวแล้วเชลซีเตรียมแต่งตั้งโปเชตติโนเป็นกุนซือคนใหม่นะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจากนักข่าวอย่างแมตต์ลอของ The Telegraph นะครับรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยได้เจรจาลุล่วงเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเพื่อแต่งตั้งมาริซิโอโปเชตติโนเป็นกุนซือแบบถาวรคนใหม่นะครับรายละเอียดก็คือว่าเชลซีเนี่ยเริ่มเจรจากับโปเชตติโนครับตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วแหละและเหมือนว่าการพูดคุยถึงเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยเป็นไปในทิศทางบวกทำให้ทั้งสองฝ่ายกำลังจะปิดดีลโดยเร็วนะครับเราต้องบอกเลยว่าโปเชตติโนเนี่ยเตรียมกลับมาที่กรุงลอนดอนครับเข้ามารับตำแหน่งกุนซือถาวรต่อจากแกรมพอตเตอร์และสามารถนำทีมงานครับเข้ามาได้ 4 คนสตาฟโค้ชของโปเชตติโน่เนี่ยมีทั้งเคโซสเปเรสผู้ช่วยผู้จัดการทีมแล้วก็หัวหน้าฟื้นฟูสภาพร่างกายมิเกล ดิอากอสติโนครับโค้ชทีมชุดใหญ่โทนี่คิมิเนสครับโค้ชผู้รักษาประตูรวมถึงลูกชายของเขาอย่างเซบาสเตียโนโปเชตติโนครับทำหน้าที่วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับทั้ง 4 คนล้วนเคยทำงานกับโปเชตติโน่ตั้งแต่สมัยคุมไก่เดือยทองสเปอร์แล้วแหละแล้วก็ไปต่อที่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับยักษ์ใหญ่ของลีกเอิงนะแถมไม่พอครับสตาฟโค้ชเก่าของแกรมพอตเตอร์ที่ยังหลงเหลืออย่างบรูโน่สตอร์แฮมเบิร์กแล้วก็เบนโรเบิร์ตนะครับคาดว่าเตรียมอำลาเชลซีเพื่อเปิดทางให้ทีมงานชุดใหม่ของโปเชตติโน่ นักข่าวอย่างแมตต์ลอยังเปิดเผยนะว่าเหล่าผู้เล่นของเชลซีครับรู้สึกตื่นเต้นกับโอกาสที่ได้ทำงานภายใต้โปเชตติโน่ขณะที่โปเชตติโน่เองก็ประทับใจวิสัยทัศน์จากเสี่ยท็อดด์ โบลี่แล้วก็เบดาดเอ็กบาลี2ผู้บริหารใหญ่นะครับก่อนหน้านี้กระบวนการค้นหากุนซือของเชลซีถูกดำเนินการโดยผู้อำนวยการกีฬาอย่างพอลวินสแตนลีย์แล้วก็ลอเรนซ์จวตนะครับแต่ตอนนี้กลายเป็นโบลี่แล้วก็เอ็กบาลีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงเพื่อปิดดีลโปเชตติโน่นะครับโอ้โหจะเอาคนนี้จริงๆครับอยากจะได้คนนี้เป็นโค้ชนะครับโอ้โหตอนนี้กลายเป็นว่าโปเชตติโน่ครับกำลังจะเป็นกุนซือถาวรของเชลซีแล้วครับ น่าจะจ๋าๆเลยครับตอนนี้ไม่มีใครที่จะขึ้นมาโดดเด่นแล้วนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นเช้านี้